ค่ะ สวัสดีค่ะ พันตำรวจโทหญิงนิติยาเอกวงษานะคะ ปัจจุบันรับราชการตำรวจอยู่นะคะ ก็ ชีวิตรู้จักพระเจ้ามาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะ คริสตจักรเด็กเคยไปอยู่ประมาณ สองสาม ครั้ง โดยคนที่พาไปนะคะ ก็คือคุณป้าเล็กสุมิตราค่ะ ก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าไปเพื่อไปเล่นสนุกตอนเราเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งที่เราได้กลับมารู้จักพระเจ้าเนี่ย เป็นช่วงวัยวัยรุ่นและมัธยม กลับมาแล้วก็ช่วงนั้นเริ่มติดตามพระเจ้าโดยมีพี่เลี้ยงมาดูแลพี่เลี้ยงสอน เอ่อเรื่องราวของพระเจ้าหลายอย่าง แต่จริงๆแล้วบูมเป็นคนที่เชื่อได้ยาก เพราะว่าเรื่องราวของพระเจ้ามันเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ สุดท้ายแล้ววันหนึ่งที่บูมตัดสินใจรับเชื่อในพระเจ้าแบบจริงจังในชีวิตก็คือตอนอายุประมาณ สิบห้า ครับ ตอนช่วงอายุประมาณ สิบห้า เนี่ยมีวันเกิด เป็นวันตรงกับวันที่เราต้องแข่งประกวดวงโยธวาทิตของระดับประเทศอะค่ะ แล้ววันที่ประกาศผลจะต้องเป็นวันที่เราจะตรงกับวันเกิดพอดีเราก็เลยอธิษฐานท้าทายพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเป็นจริง ขอพระเจ้าอวยพรเราได้ไหมในเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้สึก เราแข่งมาหลายปีแล้วเราไม่ได้รับชัยชนะ คือได้ที่สองมาตลอด เราอยากได้ที่หนึ่ง เป็นความฝันวัยเด็กนะคะ ก็เลยขอขอพระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริงก็ขอให้มันเกิด อัศจรรย์ ต้องใช้คำว่าอัศจรรย์ เพราะว่าปีนั้นคู่แข่งมีแต่ตัวเต็งที่เขาเป็นทีมที่เก่งมาก เขาไปแข่งระดับโลกมาด้วย แต่สุดท้ายแล้วพระเจ้าอวยพรให้ชนะแบบทุกประเภทที่เราลงแข่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบโอ้มันว้าวมาก แล้วก็ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าตอนนั้นอย่างจริงจังนะคะ นิสัยโดยส่วนตัวก่อนรู้จักพระเจ้านะคะ บูมเป็นคนที่ใจร้อนมาก ใจร้อนแล้วก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่พึ่งพาใคร แล้วก็บูมเป็นคนที่ถ้าใครทำให้บูมรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจ บูมจะแก้แก้แค้นกับทุกคน คือต้องหาทางทำให้เขาเจ็บปวดได้มากกว่าเรา ก็เหตุการณ์ที่ทำให้บูมรู้สึกว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิต แล้วตัดสินใจว่าจะต้องติดตามพระเจ้าอย่างสุดหัวใจนะคะ ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่บูมเรียนอยู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจปีสี่ค่ะ ขณะนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวเรามีเรื่องที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าน้องชายเสียชีวิตนะคะ จากการที่ถูกฆาตกรรม เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นทำให้บูมต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างมาก เพราะว่า เราไม่รู้ว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น และทำไมพระเจ้าถึงให้เราต้องมาเผชิญเหตุการณ์เหล่านี้ใช่ไหมคะ มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมาก คนที่เสียชีวิตไปจากการถูกฆาตกรรม แต่สิ่งหนึ่งที่ณเวลานั้นที่ทำให้บูมยังรู้สึกว่าบูมยังเชื่อว่าพระเจ้าควบคุมเหตุการณ์นี้อยู่ก็คือ ก่อนที่น้องจะจากไปอะค่ะบูมก็ได้ตัดสินใจคุยกับน้องว่า เหมือนพระเจ้าเร้าใจอะค่ะว่าให้ตัดสินใจคุยกับเขาเพราะว่าปกติก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าบูมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะก็วันนั้นน้องหลับอยู่บูมก็ไปปลุกเขาขึ้นมา แล้วก็พระเจ้าให้บูมพูดประโยคนี้กับเขาซึ่งตอนนั้นบูมยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้พูดนะคะพระเจ้าบอกบูมว่าให้บอกเขาว่าบอมพระเจ้ารักและคิดถึงบอมมากนะ อยากให้บอมได้พัก เหนื่อยแล้วก็กลับมาหาพระเจ้า บูมจำเหตุการณ์นั้นได้เลยว่าน้องบูมซึ่งนอนอยู่บนเตียงค่ะน้องชายเขาลืมตาขึ้นมาแล้วเขาร้องไห้ บูมก็โอเคพระเจ้าให้พูดบูมก็แต่งตัวแต่งเครื่องแบบเข้ากลับไปเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจนะคะ ประมาณวันถัดมาน้องก็เสียชีวิต ก็บูมก็เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าควบคุมอยู่จริงๆเป็นเวลาเหมาะสมของเขาที่เขาได้จากไปอยู่กับพระเจ้าแต่ครอบครัวบูมไม่เข้าใจ ต่อให้เราจะรู้จักพระเจ้าก็ตาม บูมจึงต้องใช้วิธีการที่ เมื่อเราปรึกษาใครไม่ได้ค่ะพี่น้องบูมก็ปรึกษาพระเจ้าทุกเหตุการณ์ทุกขั้นตอน เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้บูมได้รู้ว่าการพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าทรงยุติธรรมเนี่ยดีกว่าการพึ่งพามนุษย์บนโลกใบนี้นะคะบูมก็อธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆครั้งแม้ว่า ระยะเวลารวมๆแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะตั้งแต่เหตุเกิดจนกระทั่งถึงศาลพิพากษาครั้งสุดท้ายคือชั้นฎีกา ตั้งแต่วันแรกที่เหตุเกิดขึ้นจนวันสุดท้ายบูมต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดหัวใจตลอดเพราะว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมตลอดเวลา แต่บูมเชื่อว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมและพระเจ้าจะนำความยุติธรรมมาสู่ครอบครัวบูมได้เพราะว่าจะเป็นการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนมากมายได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของคนคนหนึ่งได้อย่างไร ก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้บูม รู้สึกว่าพระเจ้าเป็นจริงและยิ่งใหญ่ในชีวิตบูมมากเพราะว่าครอบครัวบูมไม่มีอะไรเลยไม่มีเงิน ไม่มีอำนาจแต่บูมมีพระเจ้า และอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งที่บูมประทับใจก็คือณเวลาที่ตอนที่เราสูญเสียคนในครอบครัวไปจากเหตุที่ไม่คาดคิด ตัวบูมเองไม่คิดว่าบูมจะให้อภัย เขาได้สำหรับกลุ่มคนที่กระทำความผิดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมาก่อนหน้านี้เนาะว่าบูมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชอบเจ้าคิดเจ้าแค้น แต่ณเวลานั้นจากการที่เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานร้องทูลเรายกทุกอย่างให้กับพระเจ้าเราทำอย่างนั้นทุกวัน พระเจ้าเปลี่ยนแปลงหัวใจของบูมสุดท้ายวันนัดแรกที่ต้องขึ้นศาลนะคะบูมก็ตัดสินใจให้อภัย ผู้กระทำความผิด ได้ได้ชี้แจงกับศาลไปว่าครอบครัวครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ยให้อภัยในทุกการกระทำความผิดของเขาขอเพียงให้เขายอมรับความจริงที่เกิดขึ้นและรับสารภาพเพราะณเวลานั้นเขายังปฏิเสธอยู่นะคะ บูมก็ได้พูดกับเขาไปว่า ขออนุญาตศาลชี้แจงว่าเราเป็นพี่สาวของผู้ตายนะคะและเราให้อภัยเขาเพราะว่าเราเป็นคริสเตียนเราให้อภัยเขาเพราะพระเจ้ารักเราและรักมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และณเวลานั้นบูมบอกเขาว่า พระเจ้าให้บูมมาพูดกับเขาว่าพระเจ้าให้อภัยเขาทั้งสองคนเช่นเดียวกันในสิ่งที่เขาได้กระทำสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่บูมพูดไปเนี่ยผู้พิพากษาก็ร้องไห้เสียใจแบบซาบซึ้งใจนะคะในสิ่งที่บูมพูดไปแล้วก็ผู้กระทำความผิดทั้งสองคนก็กลับใจรับสารภาพในชั้นศาลนะคะ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้บูมได้เรียนรู้ว่าการที่เรามีพระเจ้านะเพียงพอสำหรับชีวิตเราแล้วพระคุณของพระเจ้าเพียงพอและเมื่อเรายอมจำนนต่อพระเจ้าที่จะเชื่อว่าพระเจ้าจะนำความยุติธรรมมา เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดคือชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ การตัดสินใจยากที่สุดคือการให้อภัย แต่ณเวลานั้นพระเจ้าบอกกับบูมด้วยประโยคเดิมซ้ำๆว่า ความบาปที่บูมมีและบูมทำพระเยซูคริสต์ให้อภัยได้อย่างง่ายดายมากพระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน เพื่อที่บูมจะได้รับการให้อภัยแม้ว่าเวลานั้นบูมยังไม่รู้จักและไม่เข้าใจพระเจ้าก็ทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พระเจ้าอยากให้บูมทำเหมือนกับพระองค์เหมือนกันคือให้อภัยคนที่ทำผิดต่อเราเหมือนอย่างที่พระเยซูให้บูมก็เลยรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้บูมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากแล้วก็ เติบโตขึ้นมากนะคะจากเหตุการณ์นี้ช่วงเวลา สองสาม ปีทำให้บูมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตว่า บูมจะติดตามพระเจ้าอย่างสุดหัวใจเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เพียงพระองค์เดียวในชีวิตค่ะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งพี่จำได้เลยอ่ะ บี ที เอส อนุสาวรีย์อ่ะ พี่เดินลง บี ที เอส มาใช่ไหมคะแล้วพี่เจอคนที่กระทำความผิดอ่ะเดินสวนพี่อ่ะ แล้วตอนนั้นคดีอ่ะอยู่เขายังไม่ขึ้นศาลแล้ววินาทีนั้นนะ หัวใจพี่อ่ะ มันเต้นแรงมากแล้วพี่อยากจะกระชากคอมันลงกับพื้นเพื่อที่อยากจะแบบทำอะไรสักอย่างอ่ะเออ มันเป็นความคิดในหัวค่ะ แล้วพี่ก็เดินลงบันไดมาแล้วก็หยุด แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอโทษพระเจ้าที่แบบว่า ทำไมเราถึงคิดทำขนาดนั้นถ้าเราเชื่อ ว่าพระเจ้าจะควบคุมทุกสิ่งอยู่ทำไมเราถึงคิดได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าเหมือนกำลังจะมาย้ำเตือนพี่ว่าแบบพี่ให้อภัยเขาไม่จริงอ่ะ เออแล้วพี่ก็กลับใจใหม่ว่าแบบจริงพี่ให้อภัยเขาไม่จริง พี่เห็นหน้าเขาแล้วหัวใจพี่ยังเต้นแรงและพร้อมที่จะ ทำร้ายร่างกายเขาหรือทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่มันไม่ควรทำอะไรเงี้ย ใช่เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่พี่ก็พอน้องปอถามเมื่อกี้เลยคิดได้ว่าอะไรที่ทำให้เรา ให้อภัยได้อย่างแท้จริงมันใช้ ระยะเวลานานมาก เชื่อไหมว่าแบบคนที่มันไม่เคยมีความรักกันหรือไม่มีความไว้วางใจกันในครอบครัวแล้วอยู่ดีๆคนคนหนึ่งต้องจากไปโดยที่เราไม่มีโอกาสบอกรัก พี่เลยตัดสินใจว่า พี่จะไม่ปล่อยให้คนในครอบครัวต้องจากไปโดยที่พี่ไม่ได้บอกรักเขาอีก พี่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองในการที่จะเข้าใจน้องสาวอีกสองคนมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เอาแต่เข้มงวดกับเขาเพราะว่าแบบเราอยากให้เขาได้ดีแต่เราไม่เข้าใจไง พี่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองในการที่จะเข้าใจพ่อกับแม่มากขึ้นในสิ่งที่เขาเป็น สำแดงความรักแบบที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนพี่จะรู้สึกว่า ถูกคือถูกผิดคือผิดพี่ไม่มีตรงกลาง แต่หลังจากเหตุการณ์นี้พี่เข้าใจและอยากสำแดงความรักให้กับครอบครัวมากขึ้นแล้วครอบครัวเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มกลับมาพูดคุยกันแล้วก็เริ่มกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ผ่านเหตุการณ์ที่มันดูเหมือนแย่แต่สำหรับพี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นพระคุณในชีวิตอย่างมากๆเลยค่ะ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้บูมรู้สึกว่าพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับชีวิตของบูมแล้วจริงๆแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเราได้กลับมารักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้บูมได้เรียนรู้ว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำยากแต่ทำได้ โดยพระคุณพระเจ้าและกำลังที่มาจากพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ